สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารแบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่านะครับเอาละครับน้องๆครับ และมาเจอกันในคลิปแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าจะเป็นคลิปที่เป็นคลิปรีวิวนะครับ เป็นคลิปที่เอาไว้ดูแบบสบายๆนะครับ ระหว่างรอดูซีรีส์พี่คอสตูมแมนนะครับ ไปตะลุยโลกสกิบิดิอยู่นะครับ โอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามดูซีรีส์นี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าแต่ละคลิปนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนานหน่อยนะครับ แต่ว่าน้องๆก็ยังคงเฝ้ารอดูกันอย่าง ใจจดใจจ่อนะครับนะยังไงก็ใครที่อยากรอดู ตอนต่อไปนะครับยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงแล้วกันนะฮะระหว่างนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาครับมาดูตัวละครนะฮะที่น้องๆหลายคนก็ขอมานะครับ ขอมาในคอมเมนต์นะฮะกันเยอะแล้วนะครับนะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลย เอาละครับมาครับน้องๆครับแม่นะสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับนะครับนะฮะก็เป็น mod pack นี้ครับ The Return Pack Creatures SNPCS แบบนี้นะครับ นี่นะครับผลงานไม่ใช่ของใครนะครับ ก็เป็นของคุณ โจลิอาส N1 เช่นเคยครับ หรือว่าคนที่ทำ mod Trevor Henderson นะครับ ตัวละคร Trevor Henderson ทั้งหมดที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ทำ mod นะผู้พัฒนา mod ที่ฝีมือดีคนหนึ่งนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็เขาทำมาทั้งหมดรู้สึกว่าจะ 10 ตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่สบอยเล่นแค่บางตัวนะครับ เล่นไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันจะมี ชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดนี้นะฮะเขาเรียกว่าชุด Mandela Catalog อะไรดีนะครับ พี่สบอยเสกมาแล้วมันยังดูงงๆหน่อยนะครับ แล้วก็มันทำให้ตัวละครที่เป็นผู้เล่นอย่างพี่สบอยเนี่ยตายตลอดเวลา <laughs> นะครับ ก็เลยเดี๋ยวยกเลิกไปก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันนะครับ ก็จะมีแพ็คนี้นะครับ มีแพ็คโกโกโกอะไรนี่นะฮะนะแล้วก็มีเฟรดดี้นะครับ มี Garten of Banban นะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นรู้สึกจะเป็นเกมนะ Kindergarten อะไรสักอย่างนะ ตอนนั้นพี่สมบอยไม่ได้เล่นนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะชื่อ Jumbo Josh นะครับ ต่อมาก็เป็น Train Eater นะครับ Train Eater นี่ก็เป็นตัวละครที่เราเห็นกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็นี่ครับทีเด็ดอยู่ที่คนนี้ครับ Cartoon Dog V2 นะแบบใหม่นะครับ rework มาใหม่นะครับ ทั้ง 2 แบบเลยนะ ทั้งแบบ หน้าเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็แบบหัวเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเก่งกาจของแต่ละตัวละครที่เขาทำเข้ามาเพิ่มกันดีกว่านะครับ อ่ะมาครับก่อนอื่นเลยนะครับโอ้โหตัวละครพวกนี้เนี่ยมีความยุ่งยากมากเลยครับในการที่จะหยิบออกมาจัดระเบียบในตอนแรกเลยครับ เพราะว่าถ้าพี่สบอยเนี่ยเอามารวมใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวดูนะฮะนี่ขนาดว่ามันยังไม่ได้ปล่อยให้ต่อสู้นะ มันจะมีการ ทำร้ายกันเกิดขึ้นในทันที นะเมื่อ Cartoon Dog เนี่ยอย่าง Cartoon Dog เขาโดนโจมตีหรือว่าโดนสารพิษของ Train Eater เข้าไปเนี่ยนะครับ มัน <laughs> เฟรดดี้ไปก่อนแล้วนะครับเฟรดดี้โดนไปก่อนแล้ว Cartoon Dog โมโหแล้วเป็นไงครับโอ้โหนั่นเหลือตัวเหลืองนั่นตัวเดียวนะครับโอ้เรียกได้ว่ากว่าจะจัดฉากตอนเริ่มคลิปได้ที่เสียเวลาไปประมาณ20 นาทีได้นะครับโอ้โหนะอ่ะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวดิยังไม่ทันปล่อยให้สู้เลยนะโอ้ท่าทางจะร้ายกาจจริงนะสำหรับ Cartoon Dog เวอร์ชันนี้นะครับเอาละครับถ้างั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ตัวไหนก่อนดีนะครับน้องๆนะดูแล้วเนี่ยเริ่มจากเฟรดดี้ก่อนดีกว่านะครับนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นเฟรดดี้ที่ rework มาใหม่นะครับโดยคุณจูเลียส N1 นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเก่งขึ้นยังไงเหมือนกันนะครับนี่นะฮะมี HP อยู่ที่ 14,500 HP นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปpossess มันดูหน่อยนะครับหรือว่าเข้าไปสิงมาล่างมาดูหน่อยนะครับแน่ก็ดูเป็นเฟรดดี้ธรรมดาทั่วไปนะครับโจมตีเป็นไงครับ ตบธรรมดาช้าๆแบบนี้นะฮะคลิกขวาไม่มีอะไรนะกด R กดอะไรได้อีกนะฮะกด I กดอะไรได้ไหมกดชิปก็เดินเร็วนะฮะดูแล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันเลยเยอะแยะนะครับสำหรับเฟรดดี้ตัวนี้นะครับโอ้เดี๋ยวนะเพียงแต่ว่าเวลาเขาลอยตัวแล้วก็โดดลงมานะครับเขาจะมีแอนิเมชันระเบิดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะก็ดูแล้วก็ประหลาดดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมี2ชั้นด้วย นะเป็นเวอร์ชันเอ้ยเป็น2 3เวอร์ชันเลยต่างหาก อันนี้เป็นมี music box นะฮะเลือดเท่ากันนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเฟรดดี้แบบ OP นะ ก็งงๆเหมือนกันนะครับว่า OP ยังไงนะครับเพราะว่าเลือดก็เท่าเดิมนะครับอาจจะ damage แรงขึ้นก็ได้นะครับนี่นะและนี่ก็คือเฟรดดี้แฟสแบร์นั่นเอง นะครับไปกันต่อที่ตัวต่อไปเลยนะครับจาก Garten of Ban Ban นะครับ กับ Jumbo Josh ของเรานะครับนี่นะ Jumbo Josh ของเรานะครับเลือดอยู่ที่ 35,200 HP นะครับโอ้โหนะ อ่ะนะเดี๋ยวลองเข้าไปสิงร่างเพื่อดูแอนิเมชันของเขากันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ยเดี๋ยวแล้วเขามองไปทางไหนนู่น ลูกตาเขาจะมองตามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับคลิกซ้ายเป็นไงครับถ้าต่อยนะเหมือนลิงคิงคองอูรังอูตังนะเหมือนสเลนดี้ทับบี้ตัวหนึ่งนะตัวที่มันตัวใหญ่ๆนะครับคลิกขวาทำอะไรได้บ้างครับไม่มีอะไรครับกด R กด R นี่ครับกด R ทำอะไร กระโดดสักไกลเลยนะครับโอ้โหกระโดดเป็นลิงคิงคองแบบนี้นะครับ มากันที่แพ็คต่อไปเลยนะครับอ่ะอันนี้เขารวมมา4ตัวนะครับมีนี่นะครับ Creepy Barney นะครับด้วยนะหน้าตาน่ากลัวจริงๆนะครับปกติเราจะเห็นบาร์นี่เป็น การ์ตูนนะพี่สมบัติก็เคยดูตั้งแต่เด็กๆนะฮะเอ้าโอ้โหกระเทิบพื้นทีเดียวตายเลยนะรุนแรงซะเหลือเกินนะครับบาร์นี่เรานะร่างนี้นะนี่นะบาร์นี่เนี่ยเลือดอยู่ที่ 30,000 HP นะครับบาร์นี่เรานะครับอ่ะลองเข้าไปสิงหน่อยครับสิงหน่อยบาร์นี่เวอร์ชัน creepy นะเวอร์ชันสยองขวัญนะครับ นะตัวละครที่เคยดูในการ์ตูนเด็กๆนะครับตอนนี้ก็กลายมาเป็น เอามาเป็นผีได้นะ แต่ดูแอนิเมชันไม่ค่อยมีอะไรเลย นะครับ นะไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับบันนี่คริปปี้ตัวนี้นะครับถ้างั้นเรารีบไปกันที่ตัวต่อไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาน้องๆนะครับ ตัวต่อมาครับชื่อว่า Freddy Flicker นะครับซึ่งพี่สบอยต้องบอกเลยว่าตัวนี้พี่สบอยไม่รู้จักนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่มีข้อมูลกลับมาเลยนะครับใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกเพิ่มหน่อยละกันนะครับแล้วก็ดูก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับเลือดอยู่ที่ 15,490 HP นะครับ นะฮะก็ดูเป็นตัวละครป้องแปงป้องแปงตัวหนึ่งนะครับอ่ะเหมือนเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรกอบลินอะไรอย่างเงี้ยเหรอนะเป็นพวกกอบลินตัวหนึ่งนะฮะ นะแต่ว่าเขาทำโมเดลออกมาสวยนะครับสำหรับตัวละครจากคนนี้ครับ มีเพลงด้วยนะปิดเพลงก่อนนะครับ มาดูที่ตัวต่อไปที่ชื่อว่า ตัวนี้ก่อนแล้วกัน Rap Rat นะครับ Rap Rat นะหรือว่าหนูที่มันแรปได้หรือเปล่านะครับอันนี้เขาก็อยู่ในแพ็คเดียวกันนะครับแพ็คโกโกโกอะไรเนี่ยนะฮะ เลือดอยู่ที่ 26,000 HP แบบนี้นะครับอ่ะลองเข้าไปสิงร่างดูหน่อยครับ Rap Rat เดียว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  นะ แอนิเมชันพวกนี้เวลาเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปสิงมันเหมือนเรากดอะไรได้ไม่ค่อยเยอะหรือเปล่าเฮ้ยหมอบได้หมอบได้ ตัวนี้มีลูกเล่นนะมีหมอบได้นะ นะแปลกดีนะครับและตัวนี้ก็คือตัวที่ชื่อว่าโกโกโกนะครับนี่ครับดูเหมือนเขาจะเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเลือดเยอะสุดเลยนะครับเลือดอยู่ที่ 36,000 HP นะครับ นี่ฮะหน้าตาเหมือนชเล็กเลยหรือเปล่าเหมือนเชร็กมาผสมกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะหรือมันเป็นตัวละครของมันอยู่แล้วนะฮะอันนี้ใครรู้ก็พิมพ์ข้อมูลบอกหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะนะครับแอนิเมชันมีอะไรบ้าง เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวโอ้เวลาวิ่งเขาจะมีระเบิดที่พื้นแบบนี้ตุ่มตุ่มตุ่มนะฮะ นะหมอบได้ป่ะ อันนี้คือหมอบคือการเดินแบบ moonwalk แบบนี้ ดึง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 นะฮะ โอเคแล้วก็มากันต่อเลยนะครับกับตัวที่นะก่อนหน้านี้เนี่ยอยากให้เขาทำมานานมากแล้วแต่เขาไม่ได้ทำสักทีแล้วกับคนทำ mod คนนี้นะฮะ Train Eater นั่นเองเอาเดี๋ยวเอาทำไมหางยกสักขนาดนั้นนะครับ คุณ Train Eater ครับโอ้โหนะหรือว่ามัน bug อะไรบางอย่างนะครับ หางตั้งซะแล้วนะครับกลายเป็นหอยหลอดไปแล้วครับ Train Eater เรานะครับ Train Eater เวอร์ชันนี้นะครับเลือดอุ้ย โอ้ยมีสารพิษนะมีสารพิษลืมไปนะครับอยู่ใกล้เกินไปนะครับมีสารพิษนะครับโอ้ยพื้นสั่นด้วยนะครับ Train Eater ตัวนี้เลือดอยู่ที่ 80,000 HP นะครับโอ้โหนะแล้วมีใบหน้าของตัวละครตัวนี้อยู่นะฮะเรียกได้ว่าทำ texture ออกมานะครับดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่อง ทำไมตัวมันถึงตั้งขึ้นแบบนี้นะครับลองเปรียบเทียบกับ Train Eater เวอร์ชันก่อนหน้านี้หน่อยนะครับตัวใหญ่กว่านะครับคือก็ทำมาสวยแล้วนะทำมาสวยแล้วนะฮะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร ความละเอียดเนี่ยแล้วแต่คนจะชอบแล้วเนาะว่าใครชอบแบบไหนนะครับตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่เลือดน้อยกว่า 20,000 HP นะครับนี่นะตัวนี้เลือด 80,000 นะครับ เอาละครับผ่านจาก Train Eater ไปนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เรารอดูกันนะครับก็คือ Cartoon Dog Rework มาใหม่นะครับ Cartoon Dog V2 นะครับโอ้โหนะฮะ เรียกได้ว่านะครับเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าไหมนะเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าหน่อยนะครับ Cartoon Dog เวอร์ชันเดิมนะโอ้โหจากเดิมเนี่ยยังมีความน่ารักอยู่นะตัวเล็กๆหน่อยนะครับเลือด 5,000 HP นะครับพออัปเกรดมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเลือดมาเป็น 95,000 HP นะครับโอ้แล้วความเก่งกาจเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่สมบัติก็ยังไม่รู้นะครับนี่นะครับลองไปอยู่ใกล้ๆกันสิ จัดการโอ้โห จัดการพี่สมบอยแทนนะครับแม่นะครับสงสัยก็เป็นพรรคพวกเดียวกันนะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับกับเวอร์ชันนี้นะครับที่เรียกว่าเวอร์ชัน Abomination นะครับนี่เขามีวงเล็บมา Abomination นะครับโอ้ยตัวนี้โหดกว่านะตัวนี้เลือดขึ้นแสนแล้วนะครับ 115,000 นะครับขณะที่ตัวนี้นะครับ 9,000 95,000 เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเปรียบเทียบกับแบบแรกหน่อยนะครับแบบแรกดั้งเดิมแบบคลาสสิกนะครับนี่เลือด 5,000 นะครับ มีการปรับ texture ให้ดูดีขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะจะว่าไปนะครับก็ลืมเลยนะครับลืมเข้าไปสิงร่างของ Cartoon Dog ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหนี่ดูท่าเดินแล้วก่อนดูท่าเดิน นี่ท่าเดินแบบหลอนขึ้นนะครับแล้วมองซ้ายมองขวานี่หูก็จะสะบัดตามด้วยนะครับ นะทำมาดีนะถ้าวิ่งเป็นไง นี่วิ่งวิ่งไปอย่างงี้ เดิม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 เอาวิ่งมาใส่คนดูหน่อย อย่า นะ เดี๋ยวเรากดคลิกซ้ายคลิกซ้ายโจมตียังไงนี่ตบซ้ายตบขวาแบบนี้นะครับ มองไม่เห็นเลยมันมวนหมุนไปหมุนมานะแล้วก็มีท่ามือยาวแบบนี้นะฮะคลิกขวาไม่มีอะไร นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่านะเวอร์ชันนี้มัน teleport ได้ครับน้องๆครับโอ้โหมันจะมีการ teleport ไปหา ศัตรูนะ ถึงแม้จะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับเขาก็สามารถ teleport ไปโจมตีไปจัดการได้นะครับ ลองไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเหมือนกันไหมนะครับลองดูหน่อยนะครับ คลิกซ้ายใช้หัวงับแบบนี้นะฮะถ้าโจมตีน่าจะมีแบบเดียวหรือเปล่ากด R นี่กด R ถ้าสไปเดอร์แมนก็มานะครับ โอ้กลางมือกลางขาออกมาเป็นเจ้าแม่กาลีเลย <laughs> มือเยอะเลยทีเดียวนะครับโอ้นะครับนี่ฮะและนี่ก็คือ Cartoon Dog ที่ rework มาใหม่นะครับ อ่ะแน่นอนนะครับและ step ขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบความแข็งแกร่งของแต่ละคนดูกันนะครับว่าตัวละครที่อัปเดตมาใหม่ในแพ็คนี้นะครับใครนะครับจะเป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งที่สุดนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการต่อสู้กันเลย